พุทธศาสนิกชนตลอดจนนักท่องเที่ยวจำนวนมากแห่ไหว้พระเพื่อความเป็นสิริมงคลในโครงการไหว้พระสี่นิกายลงสวนชวนชมและชิมผลไม้เมืองจันทร์กันอย่างคึกคักในช่วงสัปดาห์วันวิสาขบูชาบรรยากาศภายในบริเวณวัดเขาสุกิมตำบลบายศรีอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พบว่า มีพุทธศาสนิกชนตลอดจนนักท่องเที่ยวจำนวนมากเดินทางเข้าสักการะศพหลวงปู่สมชายจิตวิริโย อดีตเจ้าอาวาสวัดเขาสุกิมตลอดจนกราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุจากประเทศศรีลังกาพร้อมปฏิบัติธรรมเพื่อความเป็นสิริมงคลกันอย่างเนืองแน่นซึ่งเป็นหนึ่งในเก้าวัดที่รวมอยู่ในโครงการไหว้พระศรีนิกายลงสวนชวนชมและชิมผลไม้เมืองจันทร์ ในช่วงสัปดาห์วันวิสาขบูชาและตรงกับช่วงงานมหกรรมทุเรียนโลกซึ่งทางจังหวัดจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนได้ทำบุญไหว้พระฟังธรรมเจริญทานศีลภาวนาอันเป็นการพัฒนาจิตใจเนื่องในโอกาสวันสำคัญทางพระพุทธศาสนามีวัดสำคัญในจังหวัดจันทบุรีรวมเก้าวัดสี่นิกายเข้าร่วมโครงการได้แก่ ธรรมยุตนิกายวัดเขาสุกิม สิริมงคลอายุยืนมีความสุขสบาย วัดชากใหญ่สิริมงคลมีความสงบร่มเย็นเป็นสุข มหานิกายวัดไผ่ล้อมสิริมงคลอายุยืนมีความสุขสบาย วัดพลับสิริมงคล มีโชคมีชัย วัดใหม่สิริมงคล เริ่มต้นชีวิตใหม่พบแต่สิ่งดี วัดทองทั่วสิริมงคล มั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองค้าขายเจริญรุ่งเรืองวัดสะบาปสิริมงคล ชีวิตเริ่มต้นมีแต่สิ่งดีๆลบล้างความชั่วร้ายความอัปมงคลอนัมนิกาย วัดเขตนาบุญญารามสิริมงคล มีบุญเกื้อหนุนมีบารมี และจีนนิกายวัดมังกรบุพารามสิริมงคล สุขภาพแข็งแรง มีเสน่ห์ผู้คนรักใคร่ซึ่งประชาชนและนักท่องเที่ยว ตลอดจนพุทธศาสนิกชนที่เข้าร่วมโครงการสามารถขอแผ่นพับแนะนำโครงการได้ตามวัดที่เข้าร่วมโครงการภายในแผ่นพับจะมีที่สแตมป์ตาสัญลักษณ์ของโครงการพร้อมทั้งรับแจกวัตถุมงคลฟรีหลังจากสแตมป์ตาสัญลักษณ์ในวัดนั้นๆแล้วซึ่งโครงการนี้ได้เริ่มมาตั้งแต่วันที่ สิบสอง พฤษภาคมและจะมีไปจนถึงวันที่ สิบแปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยห้าสิบสี่ โดยนางสาวอรดี สิริวิจิตรกุล นายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดจันทบุรี คาดการณ์จะมีนักท่องเที่ยว ผู้มีจิตศรัทธาเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้กว่า หนึ่งหมื่น คน